สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WutChaiRealLife นะครับวันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องของวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคลิปที่เราเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับโดยใช้ รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการลุยน้ำลุยฝนวันนั้นไปนะครับ มาดูสภาพโดยรอบ ของวันนั้นนะครับที่เราออกเดินทางไปนะครับ เป็นวันที่ฝนตกหนักจริงๆนะครับมีน้ำเจิ่งนองถึงฟุตบาทเลยนะครับ ช่วงวันเสาร์เย็นและก็ตกตลอดทั้งคืนและวันอาทิตย์ก็ตกต่อเนื่องนะครับ จนถึงวันจันทร์วันนี้ที่เรากำลังตัดคลิปลงนะครับตอนนี้เอาเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับฝนก็กำลังตกอยู่เหมือนกันนะครับ เราพาท่านไปดูบรรยากาศนะครับที่เรา ใช้ รถยนต์ไฟฟ้าลุยน้ำลุยฝนออกไปดูนะครับมาดูบรรยากาศ กันเลยนะครับ วันเสาร์นะครับช่วงเย็นๆนี่ฝนตกหนักจริงๆนะครับดูดิ ดูบริเวณข้างหน้านะครับ ฝนตกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ มีบางช่วงนะครับน้ำเจิ่งนอง ปริ่มริมฟุตบาทเลยนะครับ นะข้างหน้านี้ก็โอ้โหน้ำเยอะมากเลยนะครับ ถ้าใช้รถ ต้องใช้ความระมัดระวังในการ ขับนะครับอย่าง ใจเย็นค่อยไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะน้ำก็เด็นกระจายเลยนะฮะ ดูสิฮะ น้ำเยอะมากน้ำขัง แล้วก็ การเดินทางก็ ลำบากนะครับ ต้องใช้ความ ระมัดระวังเป็นพิเศษ ต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนอยู่ตลอดเวลานะครับ ในการ เดินทางนะครับ ผมใช้รถไฟฟ้า ออกมาวันนี้นะครับใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อร้อยกิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าวันปกติ โดยไม่มีอุปสรรคต่างๆเช่นฝนตกอย่างวันนี้นะครับก็ใช้อยู่ประมาณ สิบสองจุดสอง ถึง สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ ในการใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางนะครับเอาข้อมูลมาบอกกล่าวให้ผู้ติดตามได้รับทราบได้รับชมกันนะครับ ดูปฏิกิริยาของเจ้าชูก้านี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับยืน ไม่ยอมนั่งเลยนะครับ มองซ้ายมองขวาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ฝนก็กำลังตกต่อเนื่องไม่มีทีท่าว่าจะอาซาลงเลยนะครับตอนนี้ วันนี้เรากำลังเลี้ยวขวาและก็จะวิ่งลอดใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม เจ็ด นะครับกรุงเทพ พัทยานะครับ กำลังลอดใต้อยู่นะครับ ข้างหน้านี่ก็จะ มองเห็นนะครับรางรถไฟยกระดับของ Airport Rail Link นะครับ พญาไท สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะครับ ตอนนี้เดินทางมาสู่ภายในสนามบิน สุวรรณภูมิแล้วนะครับด้านขวามือก็จะเป็นลานจอดเครื่องบินนะครับแต่ก็ไม่สามารถมองเห็นเครื่องบินอย่างชัดเจนได้นะครับเพราะฝนกำลัง ตกอยู่นะครับ มอง ได้เห็นก็ลางๆนะครับสายฝนก็เท ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะ หยุดนะครับ
แบบไม่คือ คือตามกฎหมายมันเลี้ยวไม่ได้ไง เออ
มาดูบรรยากาศโดยรอบภายในสนามบินนะครับ รถวันนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะ ช่วงฝนตกหนักๆก็จราจรก็จะ รถก็จะไม่สามารถใช้ความเร็วได้นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการ เดินทางนะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับมาดูสิฮะ วิวทิวทัศน์อันสวยงามเลยนะครับ และด้านหน้าก็คือ ทางยกระดับ ข้าม ถนนภายในนี่นะครับอันนี้คือรางรถไฟ Airport Rail Link นะครับยาวสุดหูสุดตาเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังชิดซ้ายเพื่อจะ วนขึ้น เพื่อวิ่งเข้าไปสู่ในตัวอาคาร ผู้โดยสารทั้งขาออกขาเข้านะครับ กำลังวนขึ้นแล้วนะครับ ด้านขวามือที่เห็นนะครับก็คือรางยกระดับรถไฟ Airport Rail Link นะครับที่วิ่งมาจากพญาไทสู่สถานีภายในสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ผมได้เดินทางมาถึง ในอาคารผู้โดยสารแล้วนะครับ พอหลังจากนี้เราก็จะออกไปจอดรถที่อาคารจอดรถนะครับ เราจะเข้าไปจอดรถ ตรงอาคารด้านซ้ายมือนี้นะครับ เป็นอาคารจอดรถ อาคารสามนะครับ เข้าไปก็จะ รับบัตรนะครับสแกนแล้วก็จะ พอขาออกเราก็จะ จ่าย ตามเวลาที่เรา
ขอบคุณค่ะ
จอดนะครับ ในการบริการมาจอดที่ อาคารจอดรถแห่งนี้นะครับที่สุวรรณภูมิ
ใกล้หน่อยนะเพราะว่า ต้องเอื้อมมือถึง
พอเข้ามาตรงตู้นี้นะครับเราจะต้องกดปุ่มสีเขียวเพื่อจะรับสลิปบัตรออกมานะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เก็บไว้จ่ายค่า บริการจอดรถนะครับแล้วก็ ผ่านไปดูตำแหน่งการจอดรถต่างๆในอาคารนี้ถ้ามองเห็นไฟข้างบนนี่ถ้าจะเป็นสีเขียวก็สามารถที่จะ เอาไปจอดได้นะครับว่าตรงนั้นเป็นที่ว่างสามารถเข้าไปจอดได้เลยนะครับดูบริเวณโดยรอบภายใน สนามบินนะครับ ตอนนี้เราเอารถออกจากซองเสร็จแล้วนะครับ
ขึ้นรถขึ้นรถ
แล้วก็เอาเจ้าชูก้าขึ้นรถเรียบร้อย
ได้ขึ้นรถ
ตอนนี้เราจะ ขึ้นรถแล้วก็จะ วิ่งออกจาก อาคารจอดรถ ของสุวรรณภูมินี้นะครับ เอาว่าวิ่งไปออกในทิศทางไหนนะครับแล้วก็ไปจ่ายค่า
อืม
ชำระเงินตรงไหนนะครับ แต่สำหรับ กรณีรถเรานะครับในคลิปที่แล้ว เราได้จ่าย ผ่าน ตู้เก็บโดยอัตโนมัตินะครับโดย สแกนจ่ายนะครับพอวิ่งไปถึง
หายใจเลย หนักขนาดนั้นนะเนี่ย
ไอ้ตรงตู้ที่เขาเก็บตังขาออกนี่ เราก็สามารถวิ่งผ่านได้เลยนะครับ เพราะว่า เขาจะมีระบบในการ เช็คทะเบียนรถที่เราจ่ายผ่านสแกนทาง ตู้จ่ายเงินโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรอไม้กั้นก็กระดกขึ้นให้
หยุดแสดงว่าฝน
เราโดยอัตโนมัติเราก็ออกได้เลยนะครับ
ก็ดีนะ เพราะตอนเรามามันก็เริ่มหยุดแล้ว นั่งลงสิครับ
ร่องรอยของการขูด น่ากลัว
เรากำลังวิ่งวนลงนะครับจาก ชั้นสาม ที่เราจอดนะครับไปชั้นล่าง ขาออกนะครับ จากอาคารนี้นะครับ ด้านหน้าก็คือ เลี้ยวขวานะครับเราก็จะ เห็นตู้ เก็บเงินสดนะครับ ส่วนรถเราก็จะวิ่งผ่าน ได้เลยนะครับ เอาไฟเขียว ก้านไม้กระดกก็จะ กระดกให้นะครับ พอถึงตู้เก็บเงินนะก็ค่าจอดรถเราไม่ต้องจ่ายเหมือนกับรถข้างหน้าที่ จอดรอจ่ายนะครับเราก็ผ่าน ได้เลยนะครับไฟก็จะให้สัญญาณเขียวผ่านเราก็ออกไปได้เลยนะครับ รถไฟฟ้าที่เราใช้ก็จะมีอุปกรณ์ อำนวยความสะดวกสบาย ครบครันเลยนะครับไม่ว่ากระจก ที่สามารถมองซ้ายมองขวาได้นะครับแล้วก็มีสภาพการจราจร ขึ้น บน จอหน้า แดชบอร์ดได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ในรถยนต์สมัยนี้นะครับ การเดินทางก็ ช่วย ในการ ขับ ในการดู สภาพแวดล้อมต่างๆรอบรถได้นะครับ พอเราออกมาจากตัวอาคารที่เราจอดรถนะครับ ข้างนอก ฝนก็เริ่ม หยุดนะครับไม่มีเม็ดฝนแบบหนักๆเหมือนตอนที่เรากำลัง ออกมาจากบ้านนะครับ เสียงที่ท่านผู้ ติดตามชมคลิปได้ยินนะครับก็คือเสียงหายใจของ น้องชูก้าสุนัขโกลเด้นที่เรา พามาด้วยนะครับเสียงดังฟังชัดมากเลยนะครับ พอเราเดินทางออกมาสักพักหนึ่งฝนก็กำลัง เริ่มตก มา เสียงดังฟังชัดเลยนะครับเริ่มหนักขึ้น เรื่อยๆเลยนะครับ หลังจาก หยุดไปสักพักหนึ่งนะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับฝน ฝนในวันเสาร์วันนี้นะครับตก นานมากเลยตั้งแต่ช่วงบ่ายมาจนถึงเนี่ย เวลาประมาณ เกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับก็ยังตกอยู่นะครับ และคาดว่ากลางคืนก็น่าจะตกทั้งคืนเลยนะครับ ที่เสียงเม็ดฝนตกลงมาข้างนอกแล้วเงียบไปนะครับก็คือเราอาจตัดเสียงเพราะว่า อาจจะมีเสียงเพลงที่ออกมาน่าจะ ถ้าเราเปิดจะเป็นติดลิขสิทธิ์ก็เลย ต้องตัดเสียงออกนะครับก็เลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งมุ่งหน้าไปทาง ถนนร่มเกล้านะครับ เพื่อไปผ่าน ต่างระดับลาดกระบังนะครับ ด้านหน้าที่ท่านเห็นไกลนู้นนะครับก็คือทางยกระดับรางรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ท่านดูนะครับ ความอลังการ และความสวยงามของรางรถไฟฟ้านะครับ เป็นที่น่าทึ่ง จริงๆนะครับดูก็จะ เห็นแบบชัดๆเลยนะครับ เนี่ยข้างหน้านี้นะครับด้านขวาก็เป็นสถานีรถไฟลาดกระบังนะครับด้านซ้ายเนี่ยข้างบนนี้ก็คือรางรถไฟยกระดับ Airport Rail Link ไปทางพญาไทดูสิฮะ สวยงามมากเลยนะครับยาวเหยียดนะครับอลังการจริงๆนะ ส่วนด้านหน้านี้ก็คือ เป็น ทางยกระดับ นะครับตรง ยกระดับ ลาดกระบังนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังลอดใต้ ทางด่วนมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม เจ็ด กรุงเทพชลบุรีนะครับ กำลังลอด ใต้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ต้องชิดซ้ายนะครับ แล้วก็จะ วิ่งขึ้นยกระดับ เอาไปลงคู่ขนาน ของมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม เจ็ด นะครับ ไปทาง มอเตอร์เวย์สาย เอ็ม เก้า นะครับ ตอนนี้เลี้ยวซ้ายนะครับกำลังวิ่งขึ้นยกระดับ นะครับ เพื่อข้ามไปวิ่งคู่ขนานมอเตอร์เวย์ สาย เอ็ม เจ็ด ขาเข้ากรุงเทพนะครับ ดูบรรยากาศข้างบนนะครับ ดูรอบๆด้านซ้ายมือก็จะเป็น ทางมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม เจ็ด นะครับแล้วก็รางรถไฟยกระดับ Airport Rail Link ไกลๆเลยนะครับ ดูออกไปนะครับก็จะเห็นท้องฟ้าออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับสวยงามเลยนะครับท้องฟ้า พอฝน หยุดตกนะครับก็จะท้องฟ้าก็เปิดนะครับ ดูบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับวันนี้ ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะครับ วันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ เราได้พาท่านมาถึงช่วง ท้ายคลิปนะครับ หวังว่าท่านคงได้รับความเพลิดเพลินในการ ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ชมบรรยากาศ ฝนตก ลุยน้ำลุยฝนในวันนี้นะครับ ขอให้ท่านช่วย กดกระดิ่งกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ช่อง WutChaiRealLife ด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ